เมื่อผู้ชายแสดงออกแบบนี้นะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเขาไม่อินกับคุณ พูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้สนใจคุณนั่นแหละ หรือภาษาวัยรุ่นเราก็จะเรียกว่าเขาไม่อินกับคุณแล้วนั่นเอง มีอะไรบ้างข้อแรกเลย ไม่มีความกระตือรือร้นที่จะสนใจเกี่ยวกับตัวคุณ ในชีวิตของคุณหรือเรื่องราวเกี่ยวกับคุณน่ะเขาไม่ได้มี passion ไม่ได้มีความหลงใหล หรือไม่ได้มีความกระตือรือร้นจากตรงนั้นเลย ตัดมาถ้าคนรู้สึกว่าชอบผู้หญิงคนนี้ หรือว่าอยากทำความรู้จักคนนี้นะ เขาจะมีความกระตือรือร้นนะคะ ที่อยากจะคุยอยากจะทำความรู้จักเนี่ยมันจะแตกต่างกันแบบนี้แบบชัดเจนเลย step ถัดไปข้อที่2ค่ะ เขาจะเริ่มทำตัวห่างเหินกับคุณ ไม่ให้ความสนใจ ใส่ใจคุณเหมือนแต่ก่อนแล้ว เมื่อก่อนอาจจะเคยสนใจและใส่ใจจำได้ไหมที่โค้ชเชมเคยบอกว่า ความรักกับความหลงมันมีระยะเวลาของมัน ในช่วง 3 เดือนแรกเขาอาจจะใส่ใจคุณดีมากๆเลย แต่พอทุกอย่างมันเริ่มผ่านไปเรื่อยๆ เข้าสู่เดือนที่ 6 เดือนที่ 7 แล้วอะทำไมทุกอย่างมันจืดจางลง ความรักมันเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าความหลงเนี่ยมันจะอยู่แบบช่วงระยะสั้นเท่านั้นนะคะ ดังนั้นมันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่เขากำลังหลง หรือเขากำลังอินกับคุณ แต่พอเขาไม่อินกับคุณแล้วอะเขาอาจจะทำตัวห่างเหินหรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับคุณเลยก็ได้นั่นเองค่ะ step ถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ คุณจะสังเกตได้เลยเนาะว่าเขามักจะมีข้อแก้ตัวต่างๆ นานาที่จะ ไม่ตอบข้อความอ้างนู่นอ้างนี่คือชีวิตมันจะติดธุระขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็เนี่ยเราตกลงว่าจะคบกันเป็นแฟนหรือเป็นแฟนกันแล้ว แต่สำหรับเขาที่มอบให้กับคุณน่ะมันไม่ต่างกับการที่คุณใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ แต่เป็นคุณที่เฝ้ารอว่า เอ๊ะ เขาจะเป็นยังไงไหม เขาจะกินข้าวหรือยัง เขาจะนอนหรือยังนะ ตอนนี้เป็นคุณที่รู้สึกเป็นห่วงเขานะคะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ แล้วก็มีข้อแก้ตัวที่จะมาพบ หรือแม้กระทั่งคุยโทรศัพท์ก็คุยแค่แป๊บเดียว ทั้งที่คุณก็คิดถึงเขาแบบมาก อยากจะใช้เวลาคุยกับเขาให้นานกว่านี้ ส่วนเขาก็คือรีบตัดบทแล้วจบในการสนทนาทันที เนี่ยโค้ชเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งเราสามารถเรียกง่ายๆว่าเขาไม่อินกับเราแล้วค่ะในสถานการณ์นี้นะ ทีนี้หลายคนบอกว่าโค้ชขาถ้ามันเจอเรื่องราวแบบนี้ ในเรื่องความรักเนี่ยหนูเจอมาบ่อยมากเลย เราจะสามารถแก้ยังไงคุณต้องเรียนรู้เพิ่มเติม ทุกเรื่องนะ มันไม่ผิดหรอกถ้าสมมติว่าเราไม่รู้นะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะให้ความรู้อินพุตเข้าไปในหัวของเรา ใช้ศิลปะในการเจรจาหรือเสน่ห์ที่ตัวเรามีนะโค้ชเชมีไว้ในคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่า Unlocking Love นะคะ ปลดล็อกความรักด้วยหลักจิตวิทยา คอร์สนี้จะช่วยคุณได้มากเลยทำให้คุณน่ะเติบโตขึ้นในเรื่องของความรัก และก็ชีวิตคุณประสบความสำเร็จนั่นเอง ใครสนใจเรียนคอร์ส Unlocking Love นะคะ ติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ